ຕອນນີ້ເຮົາຊິໄປພູສະເລົ່າເນາະ ຢູ່ປາກເຊ ເຮົາຢູ່ປາກເຊຕອນນີ້ ຊິຂ້າມໄປພູສະເລົ່າ ຂົວພູສະເລົ່າ
อ่าตัวใสเนาะเป็นตาเป็นตาโดดขัวเนาะ
ว่า
เป็นตาโดดขัวดูอ่ะโอ้ย
โซเฟอร์สุดเท่เฮา
คักเลยนี่
โซเฟอร์ในตำนาน โซเฟอร์แบบว่า อันนั้นน่ะบูรณาการมา
เห็นตู้บ่แนนเพิ่งตาเอื้อยเจ้าน่ะเด็กเราให้หาคนเตา
ตอนนี้พากันจอดถ่าอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวกินข้าวถ่ากับไอ้แทน
ตีนตีนภูสะเหลา
ตีน ตีนภูสะเล่านี่ หิวข้าวพากันหิวข้าวข้ามขัวมาฟากนี่แหละเด้อต้นขัวนี่แหละต้นขัวตีนภูนี่แหละ
เมียเขาเมียเขาว่าเฮาห่างจูพวกเจ้าหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงคือเฮาขึ้นข่อยเขาลงข่อยแล้ว
อืม
เขาเลยวิโก้อีกตวดตวดก็เดียว
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อันนั้นยังยังอยู่บ่เนาะ
ไป
ไม่ใหญ่อันเขาขี่รถจักรไป
เอ้ยยังบ่
ฮะ
ยังบ่
ยังอยู่บ่
ฟังแล้วหญ้าเด้แม่จูนี่เมื่อกับเอาแอกับไอแอได้กับเฮาตอนนี้เด้
ซุ้มเขาเจ้าอันสูบยาไผ่หญ้านั่น
เออยังบ่นะ
เข้า
หญ้าก็ยัง
เอ้น้ำสองแถว
ตอนนี้ข้ามกับไม้เนาะข้ามกับไม้แล้วสิไปตาดเนียง ตาดเนียงเนาะ
ตาดเยืองอันนั้นไปต้านเยื้องนี่มัน
โคซกเนาะ
ต้องไปสีค่ำๆได้
เออ มีโคมไปนำได้เนาะ
เออมีไฟสายมีอย่างนั้นมันจะไปเยื้องเออแต่แน่
เออ มีมีโคมไปนำได้อือคือภาพบรรยากาศของตาดเนียงเนาะ มาฮอดแล้วบักโน้ตอยู่พุ่นกับพ่อกับแม่ น้ำสิไหลลงจากลองไปเบิ่งว่ามันสิไปใส่น้ำ ນ້ຳຕົກຕາດເຍືອງພາກສອງເນາະ ຕອນນີ້ຄົນກຳລັງມາຫຼາຍ ຄົນກຳລັງມาທ່ຽວຫຼາຍຕອນນີ້ ສະພາບບັນຍາກາດໂດຍລວມ ມື້ນີ້ວັນທີໜຶ່ງເດືອນໜຶ່ງ ສອງພັນຊາວ ຄົນມາທ່ຽວເຕັມ ທີມງານເຮົາກຳລັງຖ້າຂຶ້ນຂົວຢູ່ຕອນນີ້ ຂົວກໍມີຂົວດຽວ ແຫຍ່ກັນເນາະ ປານລົດຕິດ ໄປກໍຕ້ອງປ່ອຍໃຫ້ຜູ້ໄປກ່ອນ ກັບກໍຕ້ອງໃຫ້ຜູ້ກັບ ກັບອີກ ທີມງານເຮົາຖ້າຂຶ້ນຂົວຢູ່ຕອນນີ້ ຫອບລູກຫອບເຕົ້າກໍມີ ຜູ້ງາມຍົກໂປ້ອີກ ຜູ້ສາວນ້ອຍຫຼິ້ນນ້ຳ ທີມງານເຮົາກຳລັງຍ່າງຂ້າມຂົວຕອນນີ້ ຂົວໄມ້ໄຜ່ທີ່ເຮັດດ້ວຍໄມ້ໄຜ່ແທ້ໆ ຕອນນີ້ທີມງານເຮົາກໍແມ່ລູກອ່ອນພໍ່ລູກອ່ອນກໍເມື່ອຍເນາະ ບໍ່ຢາກລົງ ດຽວເຮົາຊິລົງໄປເບິ່ງບັນຍາກາດທາງລຸ່ມນຳກັນ
เหลืออะไรสด
ໄປຜູ້ງາມໆນີ້ໄປນຳກັນໄປ
ข่อยไลฟ์สดอยู่
ໄປ ຜູ້ງາມໆນີ້ໄປນຳກັນ
น้ำกินมีแล้วบ่
เอาน้ำแน่เอ้ยทาน
ເມື່ອ